สวัสดีค่ะ วันนี้ป่านมางานพรรณไม้งามอร่าม สองห้าหกสาม ที่สวนหลวงรเก้านะคะ วันนี้ก็จะไปเดินดูดอกไม้สวยๆ แล้วก็มาหาดูกันว่าที่นี่เขามีขายดอกไม้อะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นใน Facebook นะคะว่ามันมีตลาดขายต้นไม้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าอากาศดีมากวันนี้ ฟ้าใสมาก วันนี้จริงๆอากาศเย็นนะคะ แต่ว่าแดดร้อนมากจริงๆ อันนี้คิดว่าน่าจะมาถึงโซนที่เป็นโซนขายต้นไม้ละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ระหว่างทางก็คือสวยมากนะคะ มีจัดดอกไม้แบบเป็นจุดถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ คือตอนนี้ป่านยังหลงทางอยู่เลย <laughs> คือบางคนบอกว่าให้ไปประตูดาวเรือง บางคนบอกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้คือกำลังมึนงงกับชีวิตว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ระหว่างทางเดี๋ยวก็จะเอาภาพในสวนมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะ คือเมื่อกี้เนาะ ป่านเริ่มตรงนี้ เดินมาถึงตรงนี้ ลุงยามบอกว่ามันอยู่ฝั่งนู้น ไอ้เราก็เดินอ้อมมา จนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว ปรากฏว่าเขาบอกว่าก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละ โอเค คือตอนนี้คือเราแบบเดินรอบแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่เดิมที่จุดนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นโซนที่มีขายต้นไม้ดอกไม้กันเนาะคือตอนนี้ปันยังเดินไม่เจอที่ขายดอกไม้เลยนะคะ แต่ว่าระหว่างทางคือสวยมากจริงๆ เสียดายมากว่าวันนี้มาคนเดียวเนาะ ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย ในที่สุดปานก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะ คิดว่าเป็นโซนนี้แหละ มันต้องใช่แล้วล่ะ มีทุกคน มีคนเดินถือต้นไม้ออกมาเยอะมากนะคะ ระหว่างทางก็มีการจัดดอกไม้สวยงาม สวยมากๆเลย ถึงสักทีนะ คือป่าวันนี้เดินรอบสวนแล้ว <laughs> คือลุงคนแรกทำไมต้องหลอกเราแบบนี้ด้วย ก็ไม่เข้าใจนะ ลุงคงอยากเห็น อยากให้เราออกกำลังกาย โอเค ต้องใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ซุ้มแรกที่ป่านเจอจะเป็นพวกไม้ในร่มนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะผ่านไปไวๆเนาะ เพราะว่าไม่ใช่แนวเราอะ <laughs> ร้านนี้คือเฟื่องฟ้าอลังการมากเจอร้านขายกุหลาบนะคะ จริงๆบอกตัวเองอะว่าเราจะไม่ซื้อกุหลาบเพิ่มแล้วเนาะ เพราะเราเหนื่อยมากกับการดูแลน้อง <laughs> แต่ว่าเจอทีไรเราก็หยุดดูไม่ได้ทุก ต้องหยุดดูทุกครั้งนะคะ ร้านนี้สวยมาก มีกุหลาบเยอะมากเลย กุหลาบเยอะมากๆจริงๆ สวยๆทั้งนั้น อ่าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราตามหานะคะ น้องเลมอน น้องเลมอน นี่ต้นเท่าไหร่เอ่ย มีพวงครามด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลย แต่ประเด็นคือเราจอดรถไกลมากเนาะ วันนี้ไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างไหม คิดว่าเราคงจะถือเองไม่ไหวเนาะ ถือว่าเรามาเดินดูเล่นๆแล้วกัน มาแล้ว โซนที่เหมือนจะเป็นโซนของเรานะคะ อุ้ยนี่น่ารักจัง ชื่ออะไรนะ Fox Lady สองร้อยเนี่ย อ๋อ ลัดดาวัน จริงๆป่านก็ชอบนะ แต่เขาบอกปีหนึ่งน้องออกดอกครั้งเดียวเนาะ เรารอไม่ไหว มีมาร์กาเร็ตด้วยนะคะ อืม พวงครามต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย ดอกเต็มเลย แล้ว สวยมาก บอกตัวเองเนาะว่าจะไม่ซื้อกุหลาบเพิ่มแล้ว จะซื้อมาเหมือนกับแค่มาเปลี่ยนต้นเก่าที่ตายเท่านั้นเนาะ จริงๆอยากได้ Pink Summer Snow เนาะ ไม่รู้เขามีหรือเปล่า โซนนี้กุหลาบเยอะมากๆ เลี้ยงแบบขึ้นสูงไปแล้วด้วยนะคะ งานกล้วยไม้ก็มี
พี่ใส่เสื้อผมป่ะ
สรุปคือจริงๆอ่ะเขามีลานจอดรถใกล้ๆ เออ แต่ป่านไม่รู้นะคะ ก็วันนี้ถือว่าป่านมาเดินเล่น เพราะว่าจะซื้อสักต้นนี่ก็คือ ไม่สามารถจะเดินแบกกลับไปที่ที่เราจอดรถไหวนะ เพราะว่ารถจอดรถไกลมาก <laughs> คือเราซื้อได้สองต้นเราก็คงจะหมดแรงแล้วอะค่ะ เนี่ยจริงๆก็คือมีลานจอดรถอยู่มุมนู้นเนาะใกล้ๆ ถ้าใครจะมาก็อาจจะต้องลองเข้ามาจอดให้ใกล้กว่าเราเนาะ <laughs> มาสีชมพูด้วย น่ารักมากเลย แต่ว่าต้นละร้อยแปดสิบนะคะ เราก็ไม่สู้อะ ต้นเล็กนิดเดียวเอง ไม่รู้เลยวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้างไหมนะคะ เพราะว่า <laughs> เราเรื่องเยอะเนาะ เราต้องเลือกอีก เพราะเรามีกำลังขนได้แค่ไม่กี่อันเนาะ มีคนไหนจะได้กลับบ้านกับเราวันนี้ไหม กุหลาบเยอะมากจริงๆนะ ตอนนี้ป่าก็เดินมาครบรอบวงของที่เขาขายต้นไม้ละ ก็เราไม่ได้ซื้ออะไรติดมือกลับบ้านมาเลยเนาะ ก็ถือว่าวันนี้มาเดินเล่น แต่ว่า ก็มาเดินชิวๆได้นะคะ สวยๆ จริงๆเราว่าดอกไม้ที่เขาจัดเอาไว้ในสวนให้ถ่ายรูปนี่คือแบบสวยมากจริงๆนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่เลย เดี๋ยวไว้วันจันทร์ป่านว่าจะมาอีกรอบหนึ่งเนาะ พาแฟนมาถ่ายรูป พาตากล้องมาถ่ายรูปให้เราหน่อย ก็สำหรับต้นไม้ในโซนที่เขาขายต้นไม้นะ ป่านว่าราคาค่อนข้างดีเลยแหละ หลายหลายร้านนะคะ พวกกุหลาบโดยเฉพาะกุหลาบเนี่ยราคาดีมาก เนาะ ใครสนใจก็มากันได้นะคะ มีถึงวันที่สิบ ธันวานี้เนาะ เห็นเขาว่าวันที่สิบวันสุดท้ายก็จะมีพลุด้วยนะคะ เดี๋ยวป่านไปเดินดู ตรงโซนดอกไม้ ข้างหน้าสวนดีกว่าดีกว่าแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านละ ก็เดินมาถึงประตูทางออกที่ป่านจอดรถละ เราคิดว่าคงมาจบด้วย ร้านดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าประตูนี่แหละ ง่ายสุดนะคะ เราจะได้เดินขึ้นรถได้อย่างสบายใจเนาะ ไปดูดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้าง กำลังลงต้นไม้เพิ่มพอดีเลย เราไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง ที่ปั่นได้มาวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบานชื่น ส่วนตัวเคยซื้อบานชื่นดอกใหญ่มาแล้วรู้สึกว่าเออเขาปลูกแล้วเขาอยู่นะ เขาบานได้หลายรอบเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ วันอาทิตย์ จะหาเวลามาปลูกลงในสวนดูดีกว่า วันนี้เนาะน่าจะพอถือขึ้นรถไหว โอเค โอเคค่ะ วันนี้ก็จบละของเรามาเดินสักสองสามชั่วโมงเนาะ สุดท้ายเราได้มาแค่นี้ เราเสียทรัพย์ไปแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ก็ งานนี้ดีค่ะ ใครมาก็ควรจะมากันเนาะ สวัสดีค่ะ